สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้แน่นอนค่ะสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาเนี่ยหลายคนบอกว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะคะแต่ดูเหมือนทางรัฐบาลเนี่ยก็มองว่าสถานการณ์มันก็ส่อที่จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันจะมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกก็คือหลังจากที่ทางทหารไทยเนี่ยเหยียบกับระเบิดอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ห้านะคะเสียขาไปอีกหนึ่งข้างเนี่ยก็ตามมาด้วยการที่จะพยายามล้อมรั้วนะคะโดยการใช้ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยเอามากั้นบริเวณเอาไว้แล้วก็เลยมีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของกองทัพภาคที่สองเพื่อที่จะขอลวดหนามหีบเพลงขอการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็เลยนำมาสู่ข้อวิพากษ์วิจารณ์แหละค่ะว่าเอ๊ะแล้วรัฐบาลไปอยู่ไหนทำไมกองทัพถึงจะต้องมาขอการสนับสนุนจากประชาชนก็ร้อนไปถึงคุณภูมิธรรมก็ต้องออกมาให้สัมภาษณ์ว่าก็ขอมาได้เลยงบประมาณมีอยู่แล้วนะคะกองทัพก็เลยต้องมีการชี้แจงว่าคือกระกระบวนการเนี่ยกว่าที่จะได้มาเนี่ยมันใช้เวลานานเหมือนอันนี้มันเป็นภารกิจเฉพาะหน้านะคะแต่ทางคุณภูมิธรรมก็บอกมันก็สามารถที่จะทำให้รวดเร็วได้มีการเสนอใช้วิธีพิเศษได้แต่พิเศษที่ว่ามันมันจะทันเมื่อเทียบกับการสนับสนุนจากประชาชนหรือไม่อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกเรื่องก็คือเรื่องที่จะยุบสบทกนะคะจริงๆเนี่ยคุณภูมิธรรมก็เกริ่นๆเอาไว้แล้วตั้งแต่ช่วงสักประมาณวันอาทิตย์ว่าสถานการณ์มันส่อเขาว่าจะปกติแล้วเดี๋ยวก็จะยุบสบทกนะคะก็เดี๋ยวรอสมชเคาะซึ่งอันนี้เป็นการพูดเนี่ยก่อนที่จะมีทหารขาขาดไปก่อนหน้านั้นวันที่เก้าแล้วนะคะแล้วก็ว่าจะยุบแต่ก็มาขาดอีกรอบนึงกันในวันที่สิบสองหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันใช่สถานการณ์ที่จะยุบแล้วหรือไม่แต่มันมาดราม่าตรงคุณบุ๋มปนัดดาที่เป็นโฆษกสบทกจิตอาสาแหละค่ะที่โพสต์บอกว่าเพื่อแสดงความจริงใจต่อชาวกัมพูชาว่าประเทศไทยมีเจตนาดีในการแก้ปัญหาและการคงอยู่ของศูนย์ก็เหมือนสัญลักษณ์ที่ทำให้เห็นว่าทางเราไม่มีความตั้งใจในการสงบศึกท่อนนี้นี่แหละนะคะที่นำมาสู่ดราม่าจนทางสบทกเขาต้องบอกว่าณขณะนี้ยังไม่ยุบอ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวเราพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเรื่องรั้วลวดหนามหีบเพลงก่อนเลยนะคะ
อืม
อืมมุมของคุณเผด็จตกลงใครถูกใครผิดยังไงล่ะคะเนี่ยเรื่องนี้
คืองานนี้ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
ค่ะ
มันเกิดเหตุเพราะมันมีความพยายามที่จะสร้างข่าวเขาอาจจะไม่ใช่เจตนาร้าย ที่จะทำให้เกิดเหตุ อาการทะเลาะเบาะแว้ง
อืม
แต่มันเป็นการทำงาน ที่จะต้อง ให้มันมีเรื่อง ให้มันมีการทำงานมันได้ทำต่อไปอะ ระหว่าง คนให้สัมภาษณ์กับคนสัมภาษณ์หรือสื่อสารมวลชนที่อยู่ในประเทศเนี่ย ก็ต้องขาย ข่าว ขายเรื่องราวเนี่ย ให้ออกไปสู่ พับลิกเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้การดู มันมาเป็นเรตติ้ง เอ่อกี่ล้านคนวิวกี่วิวอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็เป็นการทำมาหากินปกติ
อืม
แต่บังเอิญเรื่องที่เอามาหากินมันเป็นเรื่องของสงคราม พอมันมีช่องทางให้เป็นข่าวได้มันก็ต้องทำให้เป็นข่าวแหละ เพราะเขาขายข่าวอ่ะ
อืม
แล้วคนก็ กินข้าวเสร็จก็จะกินข่าวไปด้วยใช่ไหมมันก็เป็นการเสพเรื่องราว ในยุคที่มือถือกำลังครองโลก คนอยู่ที่ไหนก็ได้ยินเรื่องราวได้ตลอดเห็นภาพเห็นอะไรตลอดมาไฟไหม้วันนี้ไฟไหม้มอสโก เมื่อชั่วโมงที่เมื่อนาทีที่แล้วเราก็เห็นเลย สมัยก่อนต้องรอสามวัน นะมันเนี่ยเพราะว่าความเจริญของการสื่อสารมันเป็นตัวบังคับขึ้นมา อย่างเรื่องของ สงครามไทยเขมรเนี่ย มันก็เป็นสาระสำคัญที่ทำให้คนหิวข่าว อยากรู้เรื่องราว มันก็เลยมีการปรุงแต่งปั้นเรื่องขึ้นมาตลอด มันก็กลายเป็น ถ้าจะมองใน ในเรื่องการทำหากินก็ใช่แต่นี้ บางฝ่าย คุณกับผมไม่ชอบกัน
ค่ะ
หรือว่า ผมก็ต้องเอาเรื่องเนี่ยถ้าคนไม่ชอบรัฐบาล เขาก็ต้องหาช่องทางให้รัฐบาลเนี่ยเสียหายไป จากสงครามนี้ก็คือเป็นลบทำอะไรก็เสียหมด นะถ้าฝ่ายไม่ชอบทหารก็ทหารทำอะไรก็เสียหมด
อืม
ฝ่ายที่เชียร์พรรคพวกรัฐบาลอยู่ก็ทหารทำอะไรก็ไม่ถูก
แล้ว
ไอ้พวกที่เชียร์ทหาร หรือว่าเกลียดเกลียดรัฐบาลก็ ทำอะไรก็ผิดหมด อะไรมันก็ขัดใจไปหมดอ่ะไม่ถูกต้องไหว้พระยังผิดเป็นเอ่อกราบพระ ไม่ภาพไม่สวยย่อเข่าไม่ดี ถอนมงถอนสายบัวก็โอ้ยดูเคอะคระอะไรว่ากันไปอันนี้ไง มันมีทั้งพวกที่ ต้องการแค่เป็นข่าวหรือเอามาวิเคราะห์ไอ้พวกเรื่องมาจากความเกลียดคือจับดูทุกอริยบทเลยคือยักคิ้วข้างซ้ายข้างขวา
อืม
มืออยู่ไหนอะไร
เออวันนี้สแยะยิ้ม
ไม่รู้ว่า จับทุกทุกเม็ด ทุกอริยบท กรอภาพกลับดูหาช่องทางก็ เนี่ย มันก็เป็นเรื่องสนุก ของคนเสพข่าวถูกไหม
อืม
ใครเสพข่าวก็มันเด็โอ้ย
ค่ะ
บางทีก็ไม่เห็นต้องไปกอเทปกลับดูจริงหรือเปล่าว่าอะไรเนี่ย ถ้าเราดูเป็นเรื่องขบขันมันก็น่าขบขัน ดูเป็นเรื่องสนุกมันก็สนุก แต่ถ้าจะดูให้มันเป็นเรื่องทุเรศก็ทุเรศ แต่เขาดูไม่ถึงถ้าเราดูไม่ถึง เราก็เห็นเป็นเรื่องราวตามนั้นแต่ถ้าอย่างเราแก่พอเนี่ย เราก็เห็นมาเยอะ เราก็บอกเป็นเรื่องธรรมดา ปกติของการสงครามปกติของการเมืองปกติของชีวิตปกติของความเป็นมนุษย์ ก็เรื่องธรรมดาคนหิวข้าว ก็ต้องไปหาข้าวกิน คนอิ่มอะไรก็ไม่อร่อย คนยังไม่ได้กินอะไรก็อร่อย อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เหมือนกันมันก็เรื่องจบแล้วอ่ะมาเนี่ยมาถึงมาเรื่องมาอ่ะพอมาหีบเพลงก็เป็นวาระอีก จริงๆผมเชื่อว่า จริงๆแล้วตามกฎเกณฑ์ของกฎอัยการศึกเนี่ย หีบเพลงเนี่ยหรือลวดหนามเนี่ยอยู่ในร้านนะ ในร้านที่เขาขายของทั่วประเทศไทยนะ
อืม ค่ะ
หรือว่าในพื้นที่ที่มีประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย ทหารมาบอกให้ผมลงจากรถของผมนะ แล้วเขาจะขับรถไปราชการสงครามนะ ผมยังต้องลงเลย
อืม
เขามาบ้านผมแล้วบอกคุณออกไปเลยผมจะใช้เป็นกองบัญชาการผมต้องออกนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์บอกว่าไม่ใช่นะในกฎอัยการศึกเนี่ย ทหารหนีทัพปกติ ก็ถูกจำขังถูกลงโทษ แต่ในยามสงครามเขาฆ่าได้ผู้บัญชาการสั่งยิงเป้าได้เลยนะนั่นคือกฎอัยการศึก เพราะเรื่องหีบเพลงเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา ท่านแม่ทัพสองอาจจะพูดถึงการ ขอบริจาค
อ๋อ เขาเขา พูดถึงขอรับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงเลยค่ะ
ก็ใช่ ก็นั่นคือบริจาคไงการล็อกการสนับสนุนมันก็ใช่ไง เขาพูดกับชาวบ้าน
อืม
เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่ามันเป็นทางจิตวิทยามันคือการสร้างบรรยากาศของความกลมเกลียวของคนในชาติ ระหว่าง คนที่เอาไปบริจาค ให้กับกองทัพเพื่อไปใช้งานในราชการสงครามเนี่ย มันเป็นภาพของความสามัคคีของคนไทย ระหว่างคนทหารกับกองทัพ ให้ข้าศึกได้เห็น
อืม
ว่านี่คือความกลมเกลียวสามัคคีของคนไทย มันน่ากลัวอย่างหมู่บ้านบางระจันเนี่ยรบกับพม่าทั้งกองทัพเนี่ย มันก็คือความกลมเกลียวระหว่างนัก ระหว่างคนไทยกับคนไทยในการต่อสู้กับกองทัพพม่า ในยามสงครามในการปลูกปอบให้เกิดความสามัคคีความกลมกลืนระหว่างคนกับกองทัพ มันเป็นเรื่องจิตวิทยาทางสงครามอยู่แล้ว แต่นี้ ท่านแม่ทัพสองคงต้องการแค่นั้นแหละ
เพราะว่าถ้าเอาเงินไป อืม
ไม่ใช่บริจาคนี่มันไม่ต้องเป็นเงินมันเป็นของก็ได้ของมีขายอยู่
อืม
วันนี้คุณไปร้านสะดวกไปตามร้านโกบอลเคยไปที่ไหนก็ได้มันก็ที่เขาขายอุปกรณ์ก่อสร้างก็มีอยู่หมดอยู่แล้ว มันเป็นของสากล เอามากันหมากันกันแมวอะไรก็เยอะแยะบางคนก็มากันช้างอย่างแถว แถวบ้านผมก็ไปกันช้างเข้า
อืม
ใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติแต่นี้ ท่านแม่ทัพสองก็เขาต้องการแค่นั้นแหละขออยากจะสร้างภาพสองอยากได้จริง
อืม
นะ แล้วถ้าจะเบิกกองทัพก็เบิกนี่รบกันมากี่เดือนมันรบมาก็ เกือบเดือนแล้ว แต่ถ้าว่าการสงครามระหว่างไทยกับเขมรมีมาเท่าไหร่มีมาร้อยปีละ มีสามมีตั้งแต่เอาถ้าเอาล่าสุดก็จากปีห้าสี่ ถึงวันนี้ มันไม่มันไม่ใช่เรื่องสาระแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะเพราะสื่อไงสื่อสื่อสื่อ แล้วก็คนที่เกลียดทักษิณคนที่เกลียดพรรค เพื่อไทย แค่นั้น ที่เอาเรื่องนี้มาเป็นปัญหา ผมทำก็ผมทำก็เร็วไป ความจริง ก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้ ก็ ก็ช่วยเอา ก็ดีครับ ถ้าพี่น้องคนไทยช่วยมาเข้ามาช่วยในการสงครามได้ บริจาคกันไอ้นั่นมาก็เป็นการช่วยชาติช่วยงบก็เป็นการช่วยชาติให้ป้องกันป้องกันข้าศึกอริราชศัตรู ความจริงก็พูดอย่างนั้นไปก็จบแล้ว ตอนนี้คุณพระบอกว่าทำไมต้องไปขอบริจาคล่ะเราก็มีงบมันก็เป็นเหตุสิเพราะคนไม่ชอบคุณภูมิธรรมรอรอกันอยู่นี่ยาวเหยียดเป็นคิวเป็นหางว่าวเลย
เพราะ อืม ใช่
ถ้าบนจอนี่ก็มองเห็นเลยว่าถ้าเอาสิบเอาสิบเป็นเอาสิบคนเป็นหลักก็มีเก้าคนรออยู่
อืม
ใช่ไหม
เพราะกระแสที่ไปที่คุณภูมิธรรมก็คือว่ารัฐบาลมีไว้ทำไมไงคะ
ก็
เออ แบบอ้าวทำไมทหารถึงต้องมา
ก็นี่ไงก็เพราะคำคำถามแรกมันคือทหารมีไว้ทำไมไง
ขอรับ อืม
ก็มาย้อนรอยกลับว่ารัฐบาลมีไว้ทำไมมันก็มีพวกที่ต้องการให้รัฐบาลนี้ สลายไป โดยเหตุอะไรวิธีไหนก็ได้ไง ซึ่งวันนี้คุณหลับตาปั๊บคุณเห็นหน้าคนละว่าใครเป็นคนใครควรจะ ใครอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนวันนี้คุณเห็นหมดอะ แค่หลับตาก็เห็นละ ตอนนี้ผมเอ่อตอนนี้ผู้ที่ทำทำข่าวตลอดทำข่าวอย่างเรียกว่าเป็นกิจจลักษณะทำเป็นอาชีพหรือทำเป็นเรื่องราวหรือรับจ้างเขามาทำมันก็มีหลายสาเหตุอีกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มัน เพราะแบบถ้าเป็นความคิดผมก็ไม่เรื่องปกติไม่มีอะไรมันเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็กฎอัยการศึกเขามีความศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่แล้ว เขาว่าเข้าบ้านผมเดี๋ยวนี้เอาเอาขอเอาห้องนอนผมออกจากห้องนอนไปผมจะตั้งกลางปืนกลตรงนี้ผมก็ต้องให้เขาไม่ให้ก็ไม่ได้ ไม่ให้ก็ขัดขวาง ถ้าเอ่อเอ่อขัดขวางประเทศเนี่ยเพราะว่าใช้กฎอัยการศึก ขัดขืนเขาก็ยิงทิ้งก็ได้ไง ยิงทิ้งยังได้เลยไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แม่ทัพสองไม่ได้หมายถึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความต้องการให้เป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องนี้
อืม
แต่เขาอยากสร้างให้เห็นว่าเอาช่วยช่วยการเอาน้ำมา ก็เอาน้ำมาให้เยอะแยะน้ำทหารก็มีเยอะแยะไปหมดแล้วก็แบกแบกน้ำไปจะ โจจะท่วมทหารตายอยู่แล้วตอนนี้น้ำก็ขนไปทีละเป็นคันรถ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 ไปก็มันหาง่ายไง แล้วก็ได้ภาพถ่ายมาได้รูปโกเก๋มาเงินน้ำก็กองมาหือมาไงถ้าเอาเงินไปล้านหนึ่งคนไม่เห็นอ่ะถ้าเอาน้ำไปไม่เห็นเป็นคันรถ มันก็อย่างเงี้ยพวก ผมก็ไม่อยากด่าเขาบางพวกเขาก็รักจริงบางพวกรักชาติจริงก็มีแต่บางพวกก็ พวกที่รักชาติจริงเขาไปเขาไม่ไม่อยากมีภาพหรอก เขาก็ไปแอบกลับ แต่พวกที่ไปถ่ายภาพก็มีอีกพวกหนึ่งพวก ชอบปีภาพมันมีหลายสถานะไอ้ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันหลากหลาย สถานการณ์แบบนี้มันก็จะคนเยอะแยะไปหมดพวกหิวแสงพวกหิวอะไรต่ออะไรก็เยอะแยะหิวข่าวหิวแสง บางทีก็ ขอรับบริจาคไปให้ได้มากับวัดครึ่งกรรมการครึ่งก็ยังมี นะ
อ่าก็เหมือนที่วัดพระบาทน้ำพุที่เป็นข่าว
เออเหมือนเหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นเรื่องความความเป็นมนุษย์เนี่ยมันหลากหลายอยู่แล้วดีเลวชั่วก็ตามแต่
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องเพราะการเมืองเรื่องเพราะมึงเกลียดรัฐบาลไอ้ฝั่งนึงอาจจะเกลียดทหาร สองฝั่งมาเนี่ยก็ก็ต่างคนก็ต่างเสพข่าวแต่ละฝั่งไปเลยวิวก็ขึ้นขึ้นขึ้น นะผมก็แค่เอาเรื่องจริงมาพูดวิวตกวิวขึ้นผมก็ไม่สนอยู่แล้วเพราะผมขอพูดเรื่องที่อยากจะพูดในฐานะคนแก่ของบ้านนี้เมืองนี้และอยู่กับอาชีพนี้มาตลอดชีวิตอาชีพเดียว มันก็เห็นเหตุการณ์มามากมายแล้วตั้งแต่สมัย บ้านทะกลสุข ต่อบ้านจงวันหนอมบ้านจงพลพาด ผมก็เป็นนักข่าวการเมืองตัวเล็กๆก็เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นมาเห็นเรื่องราวมาเยอะแยะ แล้วก็เห็นความทะเลาะเบาะแว้งความแหลกสลายความรุ่งเรืองเขาความรุ่งริ่งทั้งหลายแหละ ได้เห็นคนดีคนเลวคนดีเหลือเกินแต่เลวเหลือหลาย คนดีในภาพสื่อแต่เลว เยอะแยะในเรื่องความเป็นจริงก็มี คนดูแล้วเป็นคนเลวในในด้านของการภาพแต่นิสัยใจคอโคตรน่าคบเราก็มีมันก็มีทุกรูปแบบอะนะแต่ ส่วนหนึ่งที่มันควรจำไว้แน่นๆเลยใครก็ตามที่ ชอบส่องแสงประกายเจิดจ้า พวกนี้ของปลอม
อ๋อ
เพราะเพชรเม็ดจริงๆนะตกในกองขยะมันก็ไม่ส่องประกายหรอกแต่ไอ้เศษกระจกนี่โอ้โหเจิดจ้าเหลือเกิน ถ้าคุณไปมองจองกองขยะ
อืม
เพชรจริงๆนะตกอยู่คุณไม่เห็นหรอก
อืม
เพราะเขาก็ไม่สะท้อนอะไรขึ้นมามากโอ้แต่เศษกระจกนี่เศร้าตาเลย
อืม
มันก็เพราะนี้คนจะดูข่าวเนี่ยในฐานะนักข่าว ใครก็ตามที่เสพข่าวเนี่ย ให้ใช้สองตา หลับตาสักข้างหรือค่อยปิดข้างแล้วมอง ภาพมันจะไม่เหมือนกัน
แล้วอีกหนึ่งดราม่าล่ะคะคุณเผด็จคะดราม่าเรื่องการยุบสบทกเนี่ย คุณเผด็จมองยังไงบ้างควรยุบไม่ควรยุบยังไงและเหตุผลที่ทางคุณบุ๋มเขาให้มาจนนำมาสู่ดราม่าเนี่ยมองยังไงบ้างคะ
ผมก็ทำหน้าที่ของเขา ในฐานะที่เป็น
โฆษก
ถูกสร้างมาให้เป็นกระบอกเสียง
อืม
นะก็ทำหน้าที่เขาไปเท่านั้นเอง มันก็ยังถูกคนด่าคนส่วนหนึ่งไม่ด่าส่วนหนึ่งอยู่ดีนะก็ยังมีคนเหน็บแนม
ใช่
ส่วนหนึ่งคนไม่มันคือบรรยากาศของความเกลียดชังของคนไทยกับคนไทยเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เกิดเพราะคนไทยคนไทยเกลียดกันนะ
ค่ะ
มันเกิดเพราะคนไทยคนไทยเนี่ยสืบสื่อคนละฝั่ง ไปดูรายการคนละรายการ แล้วก็ถูกถูกสร้างสมว่าไอ้คนนี้เลวคนนี้เลวคนนี้เลวคนนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี คนนี้ดีคนนี้ดีคนนี้ดีไอ้ฝ่ายที่ดีก็บอกโอ้ยพรรคเพื่อไทย สามสิบบาทรักษาทุกโรค พรรคเพื่อไทยบ้านคนจนพรรคเพื่อไทยใช้หนี้
อืม อืม
เอ็ม เอฟ ฝ่ายนี้ก็ว่าไป
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ว่ากับอีกฝั่งหนึ่ง
โกง อะไรอย่างเงี้ย
โกงตะบันสัตว์ลื่นไหล
อืม
อะไรก็ว่าไปนะก็ว่ากันไปคนละแบบคนละมุมเนี่ยแต่ว่า มันเกิดขึ้นจากใครอ่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรที่เป็นข้อมูลนอกจากสื่อที่ป้อนเข้าไป แต่นี่สื่อมันจากฝั่งไหนอ่ะ เนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งและประเทศนี้ก็มีความลำบาก ลำบากที่ว่าสื่อ ถ้าไม่ดังเนี่ยหรือก็ไม่สามารถอยู่ได้โดย มีรายได้ในการ ดำรงอยู่ของสื่อ พูดง่าย คนทำสื่อก็ไม่มีกินนะไม่มีเงินเดือนเลยไม่มีอาชีพเลย เพราะอะไรไหม เพราะเราไม่มีการ เราเราถูกผูกขาดตัดตอนไปหมดจนไม่มีการโฆษณาแข่งขันกันไง
อืม
ความจริงเนี่ยถ้ามันเป็นแบบสมัย สุโขทัยอ่ะใครอยากค้าม้าค้าใครอยากใครอยากค้าช้างค้า คืออยากทำอะไรก็ทำไปเถอะแล้วมาแข่งขันกันสู้กันให้ยับเยินไปเลย สื่อก็จะ ได้ราคาอ้าว สินค้าตัวนี้ช่องนี้ โฆษณาก็ได้ตังค์ ผมไปอยู่อีกช่องหนึ่งก็มีสินค้าเหมือนกันแต่เป็นยี่ห้อหนึ่งก็มาจ้างให้ผม โฆษณาให้ สื่อสื่อคุณก็มีสินค้าตัวนี้สื่อผมก็มีสินค้าตัวนี้ เราก็ต่างกันก็เป็นสื่อเพราะลูกเมียก็ยังมีข้าวกิน มีเงินไปเรียนหนังสือ มี มีอุปกรณ์ใช้จ่ายในการทำงาน แต่พอทั้งหมดเนี่ยมันบริษัทเดียวขายไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ยในประเทศไทย เขาไม่จำเป็นต้องโฆษณา เพราะว่าเพื่อคุณจะแปรงฟันคุณต้องใช้ยาสีฟันใช่ไหมก็มันมีอยู่ยี่ห้อเดียวอ่ะ คุณก็ซื้อสิสมัยก่อนมีอะไร ก็ซื้อไปก็แค่นั้นเอง มันก็ไม่ต้องโฆษณา เพราะโฆษณาสื่อก็ไม่มีอะไรมาต้องรับจ้าง สื่อก็ต้องไปหาทาง อ้าวพรรคการเมืองพรรคนี้เดี๋ยวผม คุณโกรธใครผมด่าแม่งให้ แต่คุณจ่ายตังค์ผมนะ มันก็เกิดการ ผันแปร การแปรปรวน เนี่ยมันก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาสื่อ ที่ให้เป็น <coughs> สื่อแท้ๆ <coughs> สื่อขนานแท้มีอาชีพเป็นสื่อสารมวลชนตามที่เป็นเรียกว่าจรรยาบรรณแห่งสื่ออะไรก็ตามแต่ คุณก็ต้องให้เขาทำมาหากินได้ มีโฆษณาเข้ามาอย่างมากมาย ไม่ใช่มีแค่ถ้าวันนี้ประเทศไทยบอก วันนี้ให้ขายน้ำดำได้ยี่ห้อเดียวคือโค้ก เป๊ปซี่ไม่ให้เข้า ไม่ให้ใครเกิด ก็โค้กก็ไม่ต้องโฆษณา
อืม
พอมีโค้กมีโค้กมีเป๊ปซี่ มีน้ำดำขึ้นมาโค้กก็ต้องไปหาป้าย หาร่ม เอ่อทำกิจกรรม สู้กันมาสมัยก่อนมีเบียร์ยี่ห้อเดียวเราก็ไม่เห็นมีเบียร์ต้องสู้กัน นะก็ จะไปขออะไรทีก็ลำบากยากเย็น แต่พอมีอีกเบียร์ยี่ห้อเกิดขึ้นเอาพูดง่ายๆก็เอามีสิงห์กับช้างแล้วกัน นะ มันก็เกิดสงครามขึ้นมา แย่งกันขายแย่งกันแย่งกัน ลูกค้ากันมันก็เกิดการแข่งขัน เอาร่มร้านนี้ติดร่มเป๊ปซี่ร่มนั้นติดร่มโคล่าอะไรว่ากันไปมันก็เกิดบรรยากาศที่ทำให้ หนึ่งเกิดความสวยงามในการค้าขาย เอ่อมีการต่อสู้กัน มีรายได้กระจัดกระจายไปไม่ใช่ผูกขาดแล้วรับอยู่คนเดียว ผมว่าวันนี้ประเทศไทยออกกฎหมายว่า วันนี้ให้ประเทศทั้งประเทศเนี่ยมีอย่างมีร้านสะดวกซื้อแค่ร้านเดียว เป็นของรัฐ แบบ แบบคอมมิวนิสต์เลย ก็ไม่ต้องแข่งค้าใครไง ไม่ต้องมีกิจกรรมเพื่อการสาธารณะต่างๆไม่ต้องมีการนู่นนี่อะไร เนี่ย เพราะนั้นสิ่งที่จะแก้ปัญหาสื่อเนี่ยผมด่าสื่ออยู่เนี่ย ด้วยความเห็นใจเพราะผมก็เป็น แล้วผมทำรายการไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะผมไม่มีเอาโฆษณาที่ไหนก็ไม่ได้ใช่ผมไปขู่เข็นปล้น หรือแบล็กเมย์ มันก็ไม่ใช่สันดานเรา
ค่ะ
นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นเรื่องของ วันนี้คุณจะจับเรื่องของอุ๋งอิงมาเรื่องของพรรคเพื่อไทยมาเรื่องของสงครามมาเรื่องของทหารมาความแตกมันเป็นเรื่องที่ว่า มาจากสื่อทั้งนั้น
อืม งั้น สาม นาทีสุดท้ายเนี่ยค่ะ ขอเรียนถามมุมมองของคุณเผด็จว่า แล้วสถานการณ์เรื่องไทยกับกับกัมพูชาเนี่ย จะจะจบยังไงคะ
มันไม่เคยจบอยู่แล้ว
ก็ก็ดำรงอย่างนี้ไป เอาเอางี้
มันไม่เคยจบ
อ่า
อยู่แล้ว จนกว่า วันเนี้ยมันน่าจะจบได้
อืม
คือในสงครามเราเป็นผู้ชนะแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ไป ใช้หูหรือไปไปทำวันเป็นว่ากลัวอเมริกันเข้ามาแทรกแซงกลัวเขาจะเรื่องมาเรื่องไอ้สินคงสินค้าอะไรหาเหวอะไรเงี้ยเนี่ย ก็คนละเรื่องก็เรื่องนั้นมึงไม่ต้องมายุ่ง
อืม
เรื่องนี้ขอคุยกับคุณเซนเอง ใช่ไหมว่าจะจบกันยังไงต่อไปนี้เราจะใช้หนึ่งเอ่อหนึ่งต่อห้าหมื่นคุณแพ้สงครามคุณรับไหม ถ้าคุณรับผมจะคืนส่วนนี้ให้กับคุณถ้าคุณไม่รับผมจะไปต่อ สงครามโลกมันก็จบกันแบบยึดเมืองหลวงทั้งนั้นน่ะ
อืม
ไอ้ทหารสัมพันธมิตรก็เข้าไปถึงกรุงเบอร์ลิน รัสเซียเข้าถึงกรุงเบอร์ลินสงครามก็จบ แต่อย่างอย่างอย่างในญี่ปุ่น โดนระเบิดปรมาณูไปสองลูก ทำไมต้องใช้ระเบิดปรมาณู ก็เพราะว่าเขาประเมินแล้วว่า ถ้ายกคนขึ้นบก แล้วญี่ปุ่นสู้แบบที่ญี่ปุ่นสู้คือยอม คามิกาเซ่คือยอมตายดีกว่ายอมแพ้ เขาต้องเสียทหารอีกหนึ่งล้านคนเพื่อจะขึ้นเกาะญี่ปุ่น เขาก็ใช้แล้วก็ต้องมีการฆ่ากันหนึ่งล้านคนหรือว่า ฝั่งที่ขึ้นไปโจมตีหนึ่งล้านคนเนี่ย เอ่อจะเอ่อตายเอ่อจะต้องถูก คือพูดง่ายๆทหารฝ่ายที่บุกเข้าไปเนี่ยจะเสียประมาณสามเท่าของฝ่ายตั้งรับ
อืม อืม
ถ้าญี่ปุ่นมีทหารล้านคนเขาต้องเสียสามล้านมนุษย์สามล้านทหารในกัน
ล้านคน
ถ้าญี่ปุ่นตายล้านคนในการป้องกัน
อืม
อเมริกันต้องเสียสามล้านคนในการบุก
อืม
คือชีวิต เขาก็ทิ้งระเบิดตายเป็นแสนเป็นแสนคน โตเกียวก็ยอมแพ้ แต่สงครามนี้มันไม่จบเพราะอะไรมันไอคนที่ทำให้มันไม่จบคืออเมริกัน เขามาเสือก แล้วเราก็เสือกไปฟัง ความจริงไม่ต้องฟัง
อืม
เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงก็จบไป ใช่ไหมแล้วก็มาว่ากันมาเอาคุณเซนว่าไง วันนี้ถ้าตายไปแสนคนคุณเซนก็อยู่ไม่ได้แล้ว
เออ เพราะตัวเลขนี่ก็ของเราว่าสามพัน
เขาก็ยังไม่กล้าเปิดเผยเขาชาวบ้านเขาจะบอกเขาตายน้อยคนไทยตายมากก็ระเบิดทั้งลูกมันคนไทยจะตายมากทหารไทยจะตายมากเลยก็ระเบิดลงหัวเขา ด้วย <laughs> คือเป็นไง ยิงทีระเบิดทีเป็น สองพันปอนด์อย่างเงี้ย ใช่ไหม
อืม
พูดไป ก็กลายเป็นรัฐบาลอีก ต้องดูภาพตอนที่อุ๋งอิงพูดเรื่องฮุนเซน แล้วทหารมายืน back up อยู่ข้างหลัง ขณะที่อุ๋งอิงกำลังพูดอยู่ ภาพนั้นน่ะ สังคมสังคมไทยทั้งหมดต้องการให้มันเห็นว่าต้องการเห็นว่านี่คือความกลมเกลียวกับเรารัฐกับทหาร แต่พวกคนที่เกลียดชังกันทางการเมืองพยายามแยกทหารออกจากรัฐบาล
อืม ใช่ค่ะ
นั่นแหละคือเหตุที่มันคือแล้วคนที่จับแยกตัวจริงเนี้ยหลักๆก็คือสื่อมวลชน
อืม
จบ
นะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อ เพราะศาลรัฐธรรมนูญก็นัดวินิจฉัยแล้วนะคะ กับคลิปที่คุณอิงเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่า เขาเป็นฝั่งตรงข้ามเรา อ่า เขาอยากเท่อะไรทำนองนี้นะคะ มุมมองของคุณเผด็จจะมองยังไง เดี๋ยวตอนหน้ามาคุยกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม